สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยก็อยู่ที่วัดป่าบวมเลาค่ะบ้านทอนนาเพิ่น มา หาตูเลขไปฝาก FC ทุกท่านค่ะ มานี่ก็ได้ยินว่า ปู่เพิ่นฝันดี ได้ไปฟังความฝันนำปู่ค่ะว่าปู่เพิ่นฝันว่าจังได ปู่เพิ่น รออยู่ด้านโน้นค่ะ ไปกราบนมัสการปู่พร้อมกันค่ะ
อุ้ยโทรศัพท์ก็บ่ถอดออกก็มึงนักหนึงให้ก็ได้
สแกนให้แน่นอน ยังไง เห็นเจ๊มันสแกนให้
เอาไหม เอาให้ยายตะลิ่งกับส่งให้ยายนวลก็ได้เดี๋ยวสิเข้าไปเพิ่มเพื่อนละ
แม่นอยู่
อยู่นำกันอยู่ดอก
ลงคลิปมาดูคลิปอะ คลิปร่อง
ลงคลิป
ของหน้าอลิชานะ
เลขมัคคทายก
อืม
วิ่ง6วิ่ง8เนาะ บนวิ่ง6ล่างวิ่ง8
ตัวล่างนี่เพิ่นมือเพิ่นมาว่านเพิ่นขอล่างพร้อม
7 6 5 6 4 6 0 6 1 6
มือนั้นบ่ได้ล่างมันบ่
ครับ
8 7 8 5 8 4 8 0 8 1นี่เลขฝันเล่า570เลขงา69 บ่โอ้แล้วฝันคือกัน
ผมส่งไปกล้าเด้อส่งไปกล้าก็เบิ่งแล้วรวยเก้าหาอยู่ผมมีไลน์มีไลน์สองคนเท่านั้นน่ะ
69 จ้ะ
ไปเนาะ ว่าน
ครับ
เอาประกอบกับคลิปเอาประกอบกับคลิปตัว
ครับ
แล้วก็เด้ กับตัวท้ายคลิปให้ว่านนี่ พอคงเพิ่นก็ประกอบกับคลิปเพิ่น โอ้ยเขาเจ้าให้ใส่ก่อนเด้อเนาะ
เลขยาย แปลว่างใดค่ะยาย
ยายเมืองเลยแล้วมาเลยยายเลยเมาอยู่สร้างวันที่4
โอ้
โอ้เลขมันมีชุดนี้คือวัดนี้มันสิมีไปจั่งซี้มันน่ะไปเริ่มต้น
ผู้ใดมาเอาผมก็สิลงไว้จั่งซี้นะ
โอ้จ้ะ เลขยายมาเอายายจังหวัดเลย
ครับ
มาเอาได้785เนาะค่ะ
มา 7 8 5แต่วันที่4พุ่นน่ะ
แต่วันที่4แต่เลขออกใหม่ๆเนาะ
แต่ว่าบาดนี้เขามานำเขาเจ้ามานำก้นก็มาเข้าเราเบิด
พร้อมแล้วไป มีอัดแล้ว
เอาหยังเริ่มเลยเอาเปิด
มานี่เอาจริงแล้วเด้อบ้านนี้เด้อพร้อมแล้วไป
บ่จริงจั่งใดหมู่ข้อยถ่ายแต่โดน
<laughs>
กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
นมัสการครับ
เจริญพรเจริญพรมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายปู
มาหลาย โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็มีแต่ความฝันนั่นล่ะ อันฝันว่ามาล่างพอเพิ่นมาเล่นน้ำมันล่ะ
ครับ
มาล่างพอเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นมาเขียนใส่มือให้ เพิ่นมานั่งเล่นน้ำเพิ่นคือว่าคือฮ้อนคือเอาแท้เอามือมาดูเอามือมาดูยาคูว่าซั่น เพิ่นก็เลยเขียนใส่มือให้นะ เขียนตัวนี้ล่ะนี่
ครับ
ตัวหนึ่ง ตัว316เห็นไหม
316เพิ่นเขียนใส่มือให้แม่นบ่ครับ
ครับครับครับบ่ ครับบ่ทันได้มีเลขสองตัว กล้าพารวยว่าจัด6ประตูเลยว่าซั่น <laughs> มีเท่านี้ล่ะว่าซั่นกล้าพารวยว่า
ครับ อืม
ครับเที่ยงก็ฝันดีอยู่เดะ ก็ฝันว่ายายกำปลาคอมาให้อยู่
ครับ
บ้านโดนๆมาเสี่ยงอีกมาเสี่ยงอีกก็ฝันว่าเขาเจ้าเอาเนื้อมาถวายกำเลือดไหลอยู่โดดอยู่
เนื้อสดๆตัวนี้
เออเนื้อสดๆมากำมาให้
อืม
เลือดอัน เลือดไหลโยดโยดโยดออกอยู่
ถือว่าฝันดีเนาะ
เออฝันดี แต่ว่าตัวนี้ล่ะ ตัวพ่อมาบอกนั่นล่ะเลขยายเพิ่นมาแต่เลยล่ะนั่นล่ะ เขาก็คอยเบิ่งไปเนาะแม่นบ่ล่ะพ่อ
ครับ
ก่อนสิลงทุนก็ต้องพิจารณาให้ดีๆเบิ่งซะก่อนแม่นบ่
ครับ
ว่านี่มี มื้อวานเพิ่นก็ตามบ้านเลขต้นตะเคียนนี่เขาก็เอาเที่ยแรกเนาะ
ครับ
เขาก็เอาเที่ยแรกก็บ่ ว่า นั่นเพิ่นก็กลับคืนมาซ้ำใหม่บ่คักว่าซั่น
เพิ่นมาส่งอีกบ่ครับปู่เมื่อวาน
เพิ่นมา วานเพิ่นมาส่งอีก
โอ้
ได้ขนของเอาไปช่วยเขาเจ้าบักหลายหนึ่ง
ครับ
บาดมาส่งอีกก็เลย บ่ได้ล่างงวดหนึ่งหั้นบ่ได้ล่างกลับมาเอาเลขล่างบัดนี้
งวดก่อนส่งนี่อยู่ต้นตะเคียนทองนั่นบ่ได้ล่าง
บ่ได้ล่าง
โอ้เพิ่นว่า
มันบ่ได้ล่าง
ก็ได้กลับมาใหม่เนาะค่ะ
กลับมาใหม่
ชุดก่อนได้งวดก่อนได้ตัวเดียวครับปู่
งวดก่อนได้ตัวนี้ตัวเดียว
โอ้274นี่บ่ครับ
274แต่ว่าเลขอัน75นั่นเป็นเลขต้นไม้แม่นบ่
ครับ
ครับ
เออเลข75เป็นเลขต้นไม้บาดเพิ่นก็เลยส่งเอาเพิ่นก็เลย เขียนตัวนี้ล่ะนี่ก่อน
274
ก็อยู่ในคลิปนั่นล่ะก็
ครับ
เที่ยสองก็เขียนตัวนี้ เขียนพร้อมเขียนพร้อมกันเลย
อืม
แล้วเพิ่น
ครั้งแรก274 ก่อนๆหน้านั้นเมื่อวานเพิ่นมาอีกแม่นบ่ครับ
ครับ วานมาอีกมาซ้ำ ยายจินดากับอัน ออกแพนบ่แม่นบ่
ครับครับ
อืม
เพิ่นมาซ้ำเมื่อวานนี่ มันก็ เพิ่นก็ว่าสิคันมันได้ก็ดีก็เป็นตาซื้ออยู่ดอกเพราะว่าก็เป็นตาลงทุนแหน่จักเล็กๆน้อยๆเนาะแม่นบ่ล่ะพ่อ
ครับ
อย่าไปลงทุนหลายพิจารณาเบิ่งก่อนเพราะว่า ต้นตะเคียนต้นนี้เขาเข้าไปเอาเทื่อแรกเดะเนาะ
ครับ
เขาก็เข้าไปเอา พิจารณาเบิ่งดีๆนั่นเบิ่งก็ได้ ยุง หลายฝนตกเมื่อวานเข้าไปนำเพิ่นก็ไปส่อง
โอ้ฝนตกอยู่เมื่อวาน
บ่มันครึ้ม
มันครึ้มครับ
มันครึ้มมันอืดเท่ามา
ครับ
แล้วก็แล้วจากนี้ก็ ไปเบิ่งศาลาเด้อพ่อเด้อบาดนี้
ครับครับ
ครับ
อันจั่งใดจั่งเพิ่นจั่งได้69อาจารย์
69เพิ่นเขียนต่อท้ายเลยก็อยู่ในคลิปนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นก็เขียนต่อกันแบบนี้เลยเขียนเทื่อเดียวจบเลยนะ
อืม
เขียนเทื่อเดียวจบเลย ก็ เบิ่งซะก่อนนะว่า ดังไฟอ้อมเลยว่านดังไฟควันกุบที่บ้านไฟไหม้ป่า
อืม
มันยุ่งหลาย
เพิ่นมาบ่หลายคนบ่ครับมื้อวานนี่
ๆมา มันมา3คน
สามคน
มาตื่มกันอยู่วัดนี่ก็5 6 7พุ่นน่ะ
ครับ
กับสร้างก็เข้าไปเบิ่ง
อืม
ครับ
พวกซุมสร้างซุมหยังมันก็เข้าไปเบิ่งเนาะ
ครั้งก่อนนั้นเพิ่นมาได้มาส่งได้ผมจำได้ผมได้มาอยู่ ได้แต่274
นี่ก็274
69นี่บ่ทันแม่นบ่ทันได้
69 69บ่ทันได้
ครับบัดมื้อวานนี่ค่อยมาได้69แม่นบ่ครับ
57นี่เป็นเลขต้นไม้
โอ้ครับงวดก่อนนี่เนาะนี่เนาะนี่คืองวดก่อน
ครับผม
อืม
เป็นเลขต้นไม้ 57 นี่
ครับนี่งวดก่อนครั้งก่อนบ่แม่นงวดก่อนครั้งก่อน
ข้างก่อน
ครั้งก่อน
ที่มาเอานะครับนี่
ข้างก่อน
เอาอันมีหยังคือมี 274นะอาจารย์
ได้ 274
ที่เพิ่นส่งได้น่ะติ
274โอ้ก็งวดก่อนล่ะ
ครับครับ
ครั้งก่อนครั้ง
ข้าง
ข้างก่อน
ก่อน
ก่อน
เที่ยแรกเพิ่นว่าเที่ยแรกน่ะ
ครับเที่ยแรก
เที่ยวแรกที่ไปเอา
เที่ยวแรกที่เขาไปหลายๆนั่นล่ะ
ครับ
เที่ยวแรกเนาะ
มันก็ได้ตัวเดียวกันเด้บัดมันก็มาตัวเดียวกันเด้พ่อ
ครับบัดมามื้อวานนี่
อืม
เพิ่นก็มาเขียนตัวเดียวกันคือเก่า
อืม
แต่ว่าเลข9เขียนใส่ทั้งหลังเลข6เขียนใส่หลังมือ แล้วบัดจังมาเขียนใส่กระดาษไว้เด้
อืม อืม
ฟ้อนว่าซั่นตัวเพิ่นอยากฟ้อนเพิ่นว่ามึงไอ้ อีกินดาให้กูฟ้อนซะก่อนกูอยากฟ้อน
อืม
ฟ้อนจนเมื่อยแอ้แหละ
อืม
อืม
<laughs> เพิ่นอยากฟ้อน ฟ้อนอีเป่าเนาะฟ้อนบ่มีดนตรีเนาะ
โอ้
อืม
อันเพิ่นชื่อว่าจั่งใดขอเจ้าค่ะที่มาฟ้อนเมื่อวาน
เจ้หยังแม่มากับแม่จินดา
บ่แม่นไอ้ชื่อแม่ชื่อแม่นแหมชื่อย่านั่นแหม
ลืมแล้วบาดนี้
บ่แม่นยาอมรบ่จ้า
ก็ร่างย่าม่อนละมาแต่ว่าเพิ่นชื่ออิหยังก็น้อลืม เนื้อเพิ่นเว้าอยู่
ครับ
ยาแสงแก้ว บ่ค่ะ
บ่แม่นตัวล่างผู้ล่างนั่นบ่
บ่ผู้ย่าที่มาส่งที่
ผู้ย่าที่มาส่งเพิ่นมาเทียมเพิ่นนั่นแหมเพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็ย่า
มาเทียมเพิ่น เจ้าที่เพิ่นมาอาจารย์เพิ่นชื่อหยังซั้นนี่เด้อ
โอ
ผู้ย่าที่มาเทียมเพิ่นนั่นแหม
้ เพิ่นว่าได้บอกเพิ่นบ่ได้บอกชื่อเมื่อวานเพิ่นมีแต่ว่าข้างนั้นงูใหญ่อยู่
อืม
กูอยู่ข้างพี่เพิ่นเว้ากับแม่นี่
โอ้
ว่าเอาคนละฝั่งเด้
อืม
มื้อนั้นมื้อที่แรกก็ฝั่งนั้น มื้อนั้นมื้อนี้มื้อวานเอาฝั่งนี้ นะ เพิ่น
มื้อนั้นไปเอาอยู่ฝั่งงูใหญ่
ครับ มื้อวานเอาอยู่ฝั่งพี่ฝั่งย่าอยู่อันนี้เพิ่นบ่ได้บอกชื่อแหม
โอ้
มีแต่ว่าอั่น จินดากูอยากฟ้อนให้กูฟ้อนคักๆก่อนว่าซั่นบ่ได้ฟ้อนโดนแล้วว่าซั่นเลาว่า
โอ้
ก็สิมีผู้มาส่งเพิ่นตั่วเนาะจั่งสิบ่ได้ฟ้อน
จ้า แต่ว่าก็บ่มีดนตรีบ่มีหยัง
อืม
บ่มีหยังเราก็ฟ้อนไป
ย่ารำ
ฟ้อนดิบ
เอาปูลองเปิดใส่หน้าที่มื้อวานนี่ได้ดูครับ เมื่อกี้นี่มันงวดก่อนงวดครั้งก่อนเพิ่นมา บัดนี้ครั้งมื้อวานนี่ล่าสุด
แต่ตัวนี้ผมว่าสิ เขียน
อันนี้ครั้ง
ครับ
724 ผมมันขอดหัวผมเลยมาเขียน
ละ
อืม
724ใหม่เขียน
ครับ
อืม
96
ก็เลยเป็นเลขสองตัว27ไว้ก่อนติ
เขียน 69ครับผม
นี่คือล่าสุดมื้อวานนี่เด้อครับพี่น้องนี่ครับนี่
ก็สิแม่นโค้งสุดท้ายเนาะบัดนี้
โค้งสุดท้ายล่าสุดมื้อวานนี่นะครับอยู่วัดดงนาเพื่อน น้องแพนเพิ่นลอยมาส่งอ๋อลอยมาส่งพี่น้อง
เออน้องแพนไม่ออกแพน
น้องแพน ลอยมาส่งเอา4-5คนเพิ่น ก็เลยได้เลข274ล่างก็คือ69นะครับสิเป็นล่างหรือสิเป็นบนก็สุดแท้แต่พี่น้องจะเอาดอก
มาเอาครั้งแรกก็274ตัวเก่าเนาะ
แม่น มาเมื่อวานก็ยังได้274อยู่คือเก่า เพิ่นบัดนี้เพิ่นได้คู่ใหม่ขึ้นมาเพิ่มเติมคือ69นี่ครับ
อาจสิเป็นเลขล่าง หรือจังใดก็พิจารณาเอาเด้อ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ปู่เพิ่นถ่ายไว้ให้ ต่อจากนี้ไปก็ให้พี่น้องเบิ่ง คลิป ได้เลยครับ
เรื่องนั้นไป
ปวดหัว
ฝัน
357263123ครับ สาขาบ้านดุงครับ ลงมาอันใต้นี่เป็นธนาคารธกสครับธนาคารธกสถ้าพี่น้องสนใจหรือ มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมบุญร่วมผู้ละน้อย5 บาท10 บาท20 บาท30 บาทก็ได้หมดครับ ก็มาหาพระอาจารย์เอา หมายเลขบัญชีเราครับหรือจังใดก็ แล้วแต่พี่แต่น้องเนาะครับเนาะตามศรัทธาครับ
ไม่มีเลขจักอันเลขปู
เอาแต่ล่าสุดเล่านี่แหละ
เอาแต่อันล่าสุดเนาะ
ครับเอา
ตามนี้เด้อค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้องก็ตามนี่แหละครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้
คัน
เอา 361บ่
ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับ
มันก็อยู่ทั้งหน้าคลิปนั่นแหละแต่ว่ามันบ่ได้เปิดที่
ถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่เด้อค่ะตัวเลขโค้งสุดท้ายที่วัด หน้าเพิ่นหรือวัดป่าบวมเลา โค้งสุดท้ายมื้อวานนี้หมาดๆมี น้องแพนมา ล่ำขอที่วัด หน้าเพิ่นค่ะพี่น้องได้274ก็คือเป็นเลขตัวเก่าที่เพิ่นมาครั้งแรกก็ได้274เนาะค่ะ แต่มาเพิ่ม ตัวเพิ่มนี่ก็69เพิ่นสิเขียน ใส่ด้านหลังกับ ด้าน แขนทั้งหน้าเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็บ่รู้สึกว่าเพิ่นเขียน นี่คือตัวเพิ่มขึ้นมาคือ69เนาะค่ะ ตัว274นี่ก็คือตัวเดิมที่เพิ่นมาเอาครั้งแรก ค่ะคันมักคันชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง เลขก็บ่หลายตัวเนาะค่ะเลขก็มี เท่านี้เลขก็บ่หลายตัว ค่ะคันเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งติดตามเพื่อทางช่องจะได้หาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสำหรับ วันที่16ที่สิถึงนี่เนาะค่ะเฮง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 ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ